คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ The Icon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร และ QR Code เพื่อการชำระเงินทุกประเภททำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The Icon Group ขึ้นในปี พ.ศ. 2561 มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ ความเข้าใจ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี จึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ด้วยทุนสร้างกว่า 300 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี โดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้น แต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes-Benz SLK ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า 40 คัน และตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง 100 คันภายในปีนี้ รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขนาดใหญ่ให้กับตัวแทนจำหน่ายระดับสูง ด้วยโครงการ The Icon Supercar Club เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จ ขยายขีดความสามารถ เปิดพื้นที่ความเป็นไปได้ และส่งต่อความสำเร็จให้กับตัวแทนจำหน่ายในรุ่นต่อๆไป จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ความสำเร็จที่รวดเร็วและร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย ความสำเร็จขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น เป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความมั่นคงแข็งแรงและครบพร้อมสมบูรณ์ ทั้งในด้านของความใส่ใจ ที่จะผลักดันให้ The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้า เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP GMP PICS Halal และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจนที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง 36 ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมาก พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ปลุกกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดังเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อต พร้อมปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องณวัฒน์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ตอกย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้าซุปเปอร์สตาร์คนล่าสุดอย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นักแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมดีเน็กซ์ พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันกันตถาวรพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ เพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจึงได้เปิดตัว The Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่วัสดุโครงสร้างฟู้ดเกรด ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า 3,000 ตารางเมตรมีระบบรักษาความปลอดภัยและ CCTV ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสตลอด 24 ชั่วโมง รองรับสินค้าได้มากถึง 5 ล้านชิ้น ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า 250 ล้านบาทสร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ดครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทยเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค The Icon Group เป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ในระบบหรือ Debt Free Company มีทรัพย์สินสำรองทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์รวมมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาทจึงมั่นใจได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงทางการเงินในระดับสูง ในปี 2564 ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า 5,000 ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย 10,000 ล้านบาทภายในระยะเวลา 5 ปี ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมาภิบาลและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี 2019 และในปีล่าสุดคว้ารางวัล Young Self-Made Millionaires Award 2021 ในสาขารางวัล Best of Wellness Award จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR การบริจาคและการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ The Icon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพมาตรฐานระดับสากลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับและร่วมสำเร็จไปด้วยกัน